สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนของเราในวันนี้นะคะ เราก็จะเริ่มเรียนนะคะในส่วนของบทที่หกนะคะ ก็คือตี้ลิ่วเคอนะคะหมายตงฉีนะคะ ก็คือบทที่หก เกี่ยวกับเรื่องการซื้อของนั่นเองนะคะ ซึ่งเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้ก็จะอยู่ในหน้าที่ สี่สิบสาม และก็หน้าที่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มเรียนในส่วนแรกกันดีกว่านะคะ ก็คือในส่วนของคำศัพท์ภาษาจีนนะคะ ที่เกี่ยวกับหมายตรงสี่นะคะ ที่เกี่ยวกับการซื้อของนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่า เราเนี่ยจะเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์คำว่าอะไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะ รบกวนเด็กๆนะคะ เปิดหนังสือเรียนนะคะ ไปที่หน้า สี่สิบสาม นะคะ เด็กๆก็จะเจอเกี่ยวกับคำศัพท์ที่มีรูปภาพนะคะ ในส่วนของบทที่หกนะคะ ก็จะมีทั้งหมด หก คำด้วยกันนะคะ ประกอบไปด้วยคำว่าอะไรมาดูกันนะคะ อ่ะ คำแรกนะคะลูก มบวก I เป็นไม้นะคะ เสียงสามเป็นไม้ ไม้ตัวนี้นะคะ ในภาษาจีนแปลว่าซื้อนะคะ อ่ะ ไม้ตัวนี้นะคะ ในภาษาจีน แปลว่าซื้อ ตัวนี้นะคะ ต่อไปตัวที่สองนะคะ ที่อยู่ในรูปเดียวกันนะคะ อ่านออกเสียงว่า มบวก I เป็นไม้ เสียงสี่เป็นไม้นะคะ ไม้ตัวนี้นะคะ แปลว่า ขายนะคะ เพราะฉะนั้นรูปนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสองคำด้วยกันนะคะ คำแรกคือคำว่าไม้ที่แปลว่าซื้อ แล้วก็คำที่สองคือคำว่าไม้นะคะ ที่แปลว่าขายนั่นเองนะ ต่อไปนะคะ รูปภาพที่สองก็จะมีสองคำเหมือนกันนะคะ คำแรก เกะบวกอุยเป็นกุยนะคะ เสียงสี่เป็นกุ้ย กุ้ยตัวนี้นะคะ ลูกในภาษาจีนแปลว่า แพงนะคะ แปลว่าแพง ต่อไปตัวที่สอง พอบวกเอียนเป็นเพียนนะคะ เสียงสองเป็นเพียน e บวก e เป็น e นะคะ แต่มันเป็นเสียงเบาเลยเป็น e นะคะ คำนี้ อ่า เพียน e นะคะ เพียน e ก็จะแปลว่า ถูกนะคะ ต่อไปนะคะ รูปภาพที่สามนะคะ C บวกสระอินเป็นซินนะคะ เสียงสี่เป็นสิ้น E บวกองเป็นยงนะคะ เสียงสี่เป็นยง เคบวก R เป็นคานะคะ เสียงสามเป็นขา คำนี้อ่านออกเสียงว่า สิ้นย่งขานะคะ สิ้นย่งขา แปลว่า บัตรเครดิตนะคะ แปลว่าบัตรเครดิต ต่อไปนะคะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ เธอบวกไอเป็นไทย เสียงสี่เป็นไทย จือบวกอูเป็นจูนะคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่า ไทจูนะคะ อ่า ไทจู ไทจูแปลว่าอะไร ไทตัวนี้นะคะ ย่อมาจากไทกัวที่แปลว่าประเทศไทย จูแปลว่ามุกนะคะ อ่า ไทจูไม่ได้แปลว่ามุกไทยนะคะ ไทจูเนี่ยในภาษาจีนก็จะหมายถึงเงินสกุลบาทนะคะ หรือเงินบาทนั่นเองนะคะ คำศัพท์คำต่อไป รือบวกเอินเป็นเริน เสียงสองเป็นเหริน มอบวกอินเป็นมิน เสียงสองเป็นหมิน ปอบวกอีเป็นปี เสียงสี่เป็นปี้ คำนี้เหรินหมินปี้นะคะ แปลว่าเงินหยวนหรือเงินสกุลจีน หรือเงินหยวนนั่นเองนะคะ อ่ะ และคำสุดท้ายนะคะ มบวกเอยเป็นเมยนะคะ เสียงสามเป็นเมย อีบวกวันเป็นยวน เสียงสองเป็นหยวน คำนี้อ่านออกเสียงว่าเหมยหยวนนะคะ ลูกเหมยหยวนเนี่ยก็จะเป็นเงินสกุลของสหรัฐนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าเงินดอลลาร์นะคะ เงินดอลลาร์นะ อันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ในส่วนของคำศัพท์ที่มีรูปภาพนะคะ ในส่วนของคำศัพท์ที่มีรูปภาพ ขออนุญาตทบทวนอีกรอบนึงว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะ คำแรกคำว่า 买 นะคะ 买 แปลว่าซื้อนะคะ คำที่สองนะคะ คำว่าไม่นะคะ ไม่ที่แปลว่าขายนะคะ คำที่สามนะคะ คำว่ากุ้ย กุ้ยนะคะ ที่แปลว่าแพง คำที่สี่นะคะ คำว่าเพียนอี้ เพียนอี้นะคะ ที่แปลว่าถูกนะคะ คำที่ห้านะคะ คำว่าสิ้นย่งขา สิ้นย่งขานะคะ ที่แปลว่าบัตรเครดิต คำที่หกนะคะ คำว่าไทจู ไทจู ที่แปลว่าเงินบาท หรือเงินสกุลไทย เงินบาท เงินสกุลบาทนะคะ ต่อไปนะคะ คำต่อไป คำว่าเหรินหมินปี้นะคะ เหรินหมินปี้ ที่แปลว่าเงินสกุลจีน หรือว่าเงินหยวนนะคะ และสุดท้ายนะคะ คำว่าเหมยหยวน เหมยหยวนนะคะ ก็คือเงินสกุลสหรัฐนะคะ หรือเงินดอลลาร์นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคำศัพท์ที่มีรูปภาพนะคะ ต่อไปนะคะ เราซื้อก็จะรบกวนนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือเรียนไปหน้าที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ และหน้าที่ สี่สิบแปด เด็กๆก็จะเห็นนะคะในส่วนของคำศัพท์ที่เราเรียนมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ซึ่งในบทนี้นะก็จะมีคำศัพท์นะคะ ที่อิงมาจากคำศัพท์ ที่มีรูปภาพนะคะจำนวนทั้งหมด แปด คำนะคะจำนวนทั้งหมด แปด คำนะคะ ประกอบไปด้วยคำว่าอะไรบ้างมาดูกัน คำแรกนะคะจำได้คือคำว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะคำแรกนะคะ คือคำว่า หมายถูกไหมคะ ที่แปลว่าซื้อ คำที่สองคือคำว่า ไม่ที่แปลว่าขาย คำที่สามคือคำว่า กุ้ยที่แปลว่าแพง คำที่สี่คือคำว่า เพียนอีนะคะ ที่แปลว่าถูก คำที่ห้าคือคำว่า สิ้น ย่ง ขานะคะ ที่แปลว่าบัตรเครดิต คำที่หกคือคำว่า ไทจูนะคะ ที่แปลว่าเงินบาท คำที่เจ็ดคือคำว่า เหรินหมินปี้นะคะ ที่แปลว่า เงินหยวน และ คำที่แปดนะคะ คือคำว่า เหมย หยวนนะคะ ที่แปลว่าเงินดอลลาร์สหรัฐนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ที่เขาอิงมาจากคำศัพท์ที่มีรูปภาพนะคะ เด็กๆ อ่ะ เราซื้อก็จะไม่ไปยุ่งหรือแตะต้องมันนะ ต่อไปเราซื้อก็จะเริ่มในส่วนของคำศัพท์ที่เขาไม่ได้อิงมาจากรูปภาพนะคะ ก็จะอยู่ในหน้าที่ สี่สิบแปด นะคะ คำแรกนะคะลูก เฮอบวกโอเป็น หัวเสียงสี่เป็นหัว ปอบวกอีเป็นปี เสียงสี่เป็นปี้ หัวปี้นะคะ หัวปี้ก็จะแปลว่า เงินหรือ เงินตรานะคะ หัวปี้นะคะ ต่อไปคำต่อไปนะคะ รือบวกอีนะคะ คำนี้ไม่ได้อ่านออกเสียงว่ารีนะคะ ให้เด็กๆสังเกตนะคะ ตัว e นะ ในภาษาจีนเนี่ย ถ้าเขาสะกดด้วยจือ ชื่อ ซือ หรือ จือ ชื่อ ชื่อ รือ นะคะ เขาเนี่ย จะทำให้ตัวที่เขาไปสะกดเนี่ยออกเสียงตัวเดิมนะคะ เพราะฉะนั้น รือบวก e จึงไม่ได้อ่านออกเสียงว่ารีนะคะ จึงอ่านออกเสียงว่า รือเหมือนเดิม รือเสียงสี่นะคะ รออือรือเสียงสี่เป็นรือ e บวกวันเป็นยวน เสียงสองเป็นหยวน คำนี้อ่านออกเสียงว่ารื่อหยวนนะคะ รื่อหยวนนะคะ แปลว่าเงินเยน ซึ่งเงินเยนก็คือเงินของประเทศ ญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ลูกก็เป็นเงินของประเทศญี่ปุ่น นะคะ ต่อไปคำศัพท์คำต่อไปนะคะ ชื่อชื่อบวก อี นะคะ ไม่ได้อ่านว่าชีเหมือนเดิมนะคะ กฎข้อเดิมนะคะ ตัวนี้อ่านออกเสียงชื่อเหมือนเดิมนะคะ ชื่อเสียงสี่นะคะ เป็นชื่อเตอบวกอิงเป็นติง คำนี้อ่านออกเสียงว่าชื่อติงนะคะ ชื่อติง ชื่อติงเนี่ยก็จะแปลว่าสตังค์นะคะ สตังค์หรือที่เราเรียกกันก็คือเหรียญสลึงใช่ไหมคะ ที่เรารู้จักในเหรียญสลึงนะคะ อย่างเช่น ยี่สิบห้า สตางค์ก็ ยี่สิบห้า สลึงถูกไหมคะ อ่า เหรียญสลึงที่เป็นเหรียญ ยี่สิบห้า นะคะ ต่อไปเตอบวกสระเอิงเป็นเติงนะคะ เสียงสามเป็นเติง อีบวกอูเป็นยีนะคะ เสียงสองเป็นหยีนะคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่าเติงหยีนะคะ เติงหยีก็จะแปลว่าเท่ากับ เท่ากับคืออะไร คือเครื่องหมายนี้นะคะ เครื่องหมายเท่ากับนะคะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ เตอะบวกองเป็นตรง ชีบวกอีเป็นชี แต่เป็นเสียงบอลเลยเป็นชีนะคะ ตรงชีนะคะ ก็จะแปลว่าสิ่งของนะคะ สิ่งของ และคำสุดท้ายนะคะ อูบวกอูเป็นอูนะคะ เสียงสี่เป็นอู้ มอบวกเอยเป็นเมยนะคะ เสียงสามเป็นเมย จีบวกสระเอียนเป็นเจียนนะคะ เสียงสี่เป็นเจียน เลอะบวกเอียนเป็นเลียนนะคะ เสียงสองเป็นเหรียญ คำนี้อ่านออกเสียงว่า อู้เหมยเจียนเหรียญนะคะ ก็จะเป็นเหมือนคำเขาเรียกว่าคำสมบัติสำนวนนะคะ ก็คือจะหมายถึงของดีที่มีราคาถูกหรือของดีราคาถูกก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราซื้อขออนุญาตเด็กๆนะคะ ทบทวนคำศัพท์ที่เรียนมาอีกหนึ่งรอบนะคะ ในหน้าที่ สี่สิบเจ็ด และหน้าที่ สี่สิบแปด นะคะ คำแรกนะคะ เด็กๆอ่านออกเสียงว่า ไม่ ไม่ แปลว่าซื้อนะคะ คำที่สองอ่านออกเสียงว่าไม่ ไม่นะคะ ที่แปลว่าขาย คำที่สามนะคะ อ่านออกเสียงว่ากุ้ย กุ้ยนะคะ ที่แปลว่าแพง คำที่สี่นะคะ เด็กๆอ่านออกเสียงว่า เพียนอี เพียนอี นะคะ ที่แปลว่าถูกนะคะ ต่อไปคำที่ห้านะคะ อ่านออกเสียงว่า สิ้นย่งขา สิ้นย่งขานะคะ ที่แปลว่าบัตรเครดิตนะ ต่อไปนะคะ คำที่หกนะคะ อ่านออกเสียงว่า ไทจู ไทจูนะคะ ที่แปลว่าเงินบาทนะ เงินบาทหรือเงินสกุลไทยนะคะ ต่อไปนะคะ คำที่เจ็ดนะคะ คำว่า เหรินหมินปี้ เหรินหมินปี้นะคะ ก็จะเป็นสกุลเงินจีนนะคะ ที่เรารู้จักในในชื่อว่าเงินหยวนนะคะ ต่อไปคำที่แปดนะคะ ลูกคำที่แปดอ่านออกเสียงว่าเหมยหยวนเหมยหยวนนะคะ ก็คือเงินดอลลาร์สหรัฐหรือเงินของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะอ่ะต่อไปคำที่เก้านะคะ ก็จะเริ่มเป็นในส่วนของคำศัพท์ที่ไม่มีรูปภาพ หรือไม่ได้อิงมาจากคำศัพท์ที่มีรูปภาพนะคะคำแรกอ่านออกเสียงว่าฮั่วปี้นะคะฮั่วปี้แปลว่าเงินหรือเงินตรานะคะคำต่อไปนะคะคือคำว่ารื่อเหวียนรื่อเหวียนนะคะลูกแปลว่าเงินเยนนะคะ ก็จะเป็นสกุลเงินของประเทศญี่ปุ่นนะ ต่อไปนะคะคำว่าชื่อติงชื่อติงนะคะ ก็จะแปลว่าสตังค์นะคะ ก็จะเป็นแปลว่าสตังค์นะคำต่อไปนะคะคำว่าเติ่งหยีเติ่งหยีนะคะ ก็จะแปลว่าเท่ากับนะคะ เท่ากับหรือเครื่องหมายเท่ากับนะคะคำต่อไปนะคะ ลูกก็จะอ่านออกเสียงว่าตงสิตงสินะคะ ก็จะแปลว่าสิ่งของ และคำสุดท้ายก็จะเหมือนสมบัติสำนวนนะคะคำว่าอู้เหมยเจี้ยนเหรียญอู้เหมยเจี้ยนเหรียญนะคะ ก็จะแปลว่าของดีราคาถูกหรือของดีที่มันมีราคาถูกนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเนื้อหาของเราที่เราจะเรียนที่เราเรียนในวันนี้นะคะ ต่อไปให้เด็กๆนะคะ ไปดูในส่วนของแบบฝึกหัดของเรานะคะ แบบฝึกหัดของเราก็คือให้เด็กๆนะคะ วงกลมคำตอบนะคะ ที่ถูกต้องตามข้อความต่อไปนี้ ก็จะมีข้อความให้นะคะ ทั้งหมดสี่ข้อ หลังจากนั้นเด็กๆก็ดูนะคะ ว่ามันน่าจะสัมพันธ์กับข้อไหน ก็ให้เด็กๆวงกลมลงไปนะคะสำหรับการเรียนของเราก็จะมีแค่นี้นะคะ ถ้าเด็กๆสงสัยในส่วนไหนนะคะ เดี๋ยวเราซื้อนะคะ รบกวนเด็กๆเนี่ยเปิดดูคลิปวิดีโอนี้ย้อนหลังอีกรอบนึงหรือสองรอบ แต่ถ้าดูแล้วยังไม่เข้าใจนะคะ เด็กๆสามารถสอบถามใต้คลิป หรือจะสอบถามผ่านไลน์ส่วนตัวก็ได้นะคะสำหรับวันนี้การสอนของเราก็จะมีเพียงแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคาบหน้าในเรื่องของบทสนทนานะคะสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ